ในช่วงหน้าหนาวของทุกๆปีก็จะมีการจัดตลาดนัดไทยที่กงสุลใหญ่ณรัฐดูไบ ซึ่งจะมีการจัดเดือนละครั้งในช่วงหน้าหนาว และนี่ก็เป็นครั้งแรกของครอบครัวเราเลยที่ได้มาที่ตลาดนัดนี้ และก็ได้รู้ในวันนั้นด้วยว่านี่เป็นการจัดครั้งสุดท้ายแล้ว ใครที่อยากมาเนี่ยต้องรอหน้าหนาวรอบหน้าเลยค่ะ ภายในตลาดไทยแน่นอนว่าก็จะต้องมีอาหารไทยมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกสรรนะคะ เปิดมาร้านแรกก็เป็นร้านขายเป็ดเลยอย่างที่เห็นไป แล้วก็มีร้านอาหารตามสั่ง มีอาหารอีสาน มีแมลง มีดักแด้ขาย มีส้มตำแซ่บๆขายด้วยค่ะ รวมไปถึงขนมเครื่องดื่มสไตล์ไทยๆนะคะ ก็ดูกันเอาเองเลยเพราะว่ามีหลากหลายร้านจริงๆ ซึ่งภายในตลาดนัดนี้ก็ไม่ได้มีอาหารเฉพาะสำหรับคนมุสลิมเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็มีค่ะ หน้าหนาวรอบหน้านะคะ ก็เตรียมตัวไว้เลยค่ะ แล้วถ้าใครอยากจะไปเนี่ยแนะนำให้ไปช่วงเช้าๆหน่อย อย่าไปช่วงบ่ายเพราะว่าของจะหมด ในวันนั้นเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเน้นถ่ายวิดีโอค่ะ ดิฉันก็ขอเขาถ่ายไปแล้วก็บอกว่าต้องขออภัยด้วยที่อาจจะไม่ได้อุดหนุนแต่ขออนุญาตถ่ายนะคะ แม่ค้าทุกคนก็ใจดีแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ ดิฉันก็เลยได้เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่พลาดการมาตลาดนัดดูไบนะคะ you still have another chance ค่ะ เพราะว่าที่อาบูดาบีเนี่ยจะมีงาน Thai Festival จะจัดขึ้นในวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ หากอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้ของ KhunTao ได้เลยหรือว่าไปที่เพจของสถานทูตก็ได้ค่ะ